สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงในคลิปหวย แม่กัลยานะคะ แม่กัลยาหรือคุณกัลยาเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ แม่กัลยาก็ให้เราเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ รอผู้ใหญ่ใจบุญเด้อค่ะ น่ายังจะบ่ทันอีก 2-3 มื้อเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้านขวามือค่ะ ครีมเฮาก็กำลังลดราคาอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ 1,100 บาทเนาะค่ะ ในช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ก็ลดราคาทุกปีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ซื้อตุนไว้ก็ดี ผู้ละสามชุดนี่น่าจะฮอดปีหน้านะ สามชุด ใช้ชุดละเดือน ใช้ชุดละ 3 เดือน ชุดละ 2 เดือนกว่าเจ๊แดงใช้เนาะ ก็ใช้อยู่ตลอดค่ะ กลางคืนก็มาไว้ในห้อง ทาทุกมื้อค่ะ บางมื้อก็ลืมอยู่ยามกลางคืนนะ แต่ว่ากลางวันนะบ่เคยลืมจักเทื่อ ทาตลอด ครีมกลางวันนี่จะได้ประมาณ 2 เดือนกว่าค่ะ ครีมกลางคืนก็สิได้เดือนกว่า ถ้าบ่ทาทุกคืนก็เว้นคืนก็ได้ 2-3 เดือนพุ้นละนะคะ เพราะว่าหน้าเฮาอยู่โตแล้ว มันก็สิเปล่งประกายของผิวหน้า เวลาทาแป้งทาครีมหยังลงไป มันก็สิเนียนขาวนุ่มนวล หน้าสิอยู่คงทนตลอดวันค่ะ เมื่อท่านแต่งหน้าแล้วเนาะค่ะ ปรับสภาพผิวหน้าให้นวลใสกระจ่างเด้งดึงเนาะค่ะ จริงๆ ค่ะ หน้าจะบ่ มันก็บ่เด้งว่าบ่เป็นหนังสติ๊กหรือเด้งดึงเนาะ <laughs> เว้าบ่ได้ ก็คือมันกระชับนะคะ กระชับขึ้น เรียวขึ้น แล้วก็กระชับรูขุมขน กระชับตรงร่องน้ำหมากลึกพร้อมค่ะเนาะ กระชับไว ฟื้นฟูผิวให้นุ่มนวล แล้วก็อยู่คงทนเนาะค่ะ เวลาเฮาทาแป้งทาครีมหยังลงไปนะ มันสวยมีออร่า ถ่ายรูปออกมางามกว่าหมู่ค่ะท่านผู้ชม นี่คือความจริง เพราะเจ๊แดงใช้มา 4 ปีแล้วค่ะ 4 ปีเต็มมาแล้ว จะเข้า 4 ปีกว่าแล้วนะ 4 ปีเต็มๆ มันเดือนตุลาพฤศจิกานะ จะเข้า 4 ปีกว่าที่ใช้ตัวนี้มา บ่เคยใช้ตัวอื่นเลยค่ะ เนาะค่ะ ไม่เคยไปทำหน้า ไม่เคยไปนวดหน้าขัดหน้าเลย ไม่เคย ไม่มีเวลา เจ๊แดงครบ 63 62 ปีเต็มแล้วนะ 63 ย่างแล้วค่ะ เลขออก 63 ท่านผู้ชม โทรถาม ไลน์ถามเจ๊แดง อายุเจ๊แดงเท่าไหร่ 63 62 เจ๊แดงว่าจั่งซี้ เพิ่นก็สิถืกอยู่เด้ เพิ่นฝันเกี่ยวเจ๊แดงแหม สามตัว รอพ่อใหญ่ใจบุญนี่ล่ะ นำสามตัวคักๆ เลยค่ะ เนาะ รอผู้ใหญ่ใจบุญ สินำสามตัวคักๆ เลย คิดว่าสิถืกสามตัวแน่นอน ซื้อไปเรื่อยๆ ของพ่อใหญ่ใจบุญนี่ มันต้องเข้าเป้าเฮาจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งแม่กัลยาก่อนเนาะค่ะเนาะ แม่กัลยา วันที่ 2 เดือนมกรา 68 เด่นบน 6 กับ 4 ค่ะ เด่นบน 6 กับ 4 นะคะ 6 กับ 4 เพิ่นเด่นตัวใดมา เด่นซ้ำกันบ่ เด่นซ้ำกัน เพิ่นบ่ได้มีวงตัวใดเนาะ 6 กับ 4 6 กับ 4 42 41 46 อ้าว 62 61 64 62 เขาเจ้ากระดังอยู่ดีค่ะ แม้แต่ 66 บ้านเลขที่เก่าเจ๊แดงเนาะ 66 เป็นบ้านเลขที่แม่พ่อแม่ดั้งเดิมเนาะค่ะ 66 ซึ่งบ่มีแล้วบ่มีคนอยู่ หลานก็ได้มีแต่หลานอยู่แต่ว่าเฮียนบ่มีเนาะค่ะ มีแต่บ้านเลขที่ 66 บ้านเลขที่เก่านะ แต่ว่าสร้างมาซ่องน่ะอยู่บ้านเลขที่เก่า เฮียนเป็นเฮียนหลังเก่าถ้าที่สร้างมาซ่องสืบลึบน่ะอยู่บ้านเลขที่เก่า อยู่บ้านหลังเก่าเนาะค่ะ ซึ่งมันมีซ่านไปทางหนทาง มันก็โดเดหน้าเดง่วงเข้ามาก็โยนเข้าให้โยนเข้าให้ เป็นเฮียนโบราณน่ะเนาะ เจ๊แดงก็เลยซื้อ 66 ไปนำอยู่ดีนี่ลอตเตอรี่นะ ก็ 62 61 64 64 246 โอ้เพิ่นดัง 46 146 046 ค่ะ สามตัวเนาะ 46 ข้างล่างเพิ่นให้5กับ4ค่ะ 5กับ4เข้าเจ้ามาส่วนมาก 6 กับ 7เด้อค่ะ เลขมาส่วนมาก 6 กับ 7กัน 6มาก็สิใส่ 64 ตัวเด่นนี่แหละ 64 65 65พันบ่มาเนาะ 65 เป็นตัวดับข้างล่างเนาะของแม่สาว ซึ่งไม่เคยดับถูกสักทีดับผิดตลอดเนาะดับงวดไหนอยู่ทุกงวดค่ะก็52 59 50 50มันก็น่าออกแปลกๆอยู่เด้42 42มีทั้งบนทั้งล่างนึงวันนี้49 40เพิ่นว่าล่างมา4บ่บนก็มา4บัดนี้บางเจ้า6มาบนล่างมา6ก็ใส่64เท่านั้นแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ46 64เท่านั้นแล้วค่ะถ้าหามากก็52 59 50เอาใส่น้ำกันได้ค่ะ50 5ก็สวยแต่เขาดับ5หมดทุกหลักโอ้ยเจ๊แดงที่เรียกว่ามักหาเด้เขาเจ้ามาว่าดับ จั่งใดก็เลยว่า มัก 5 ข้างล่างเนาะ แต่ก็บ่แน่บ่นอนมันออกได้ทุกตัวยิ่งปีใหม่นี่ เลขสิติดปีใหม่นี่ก็คือติด 8 ติด 9 ติด 2 เอ้ย ติด 8 ติด 9 ติด 4 ติด 5 4 ตัวนี้เจ๊แดงว่าต้องมาให้เห็นถึง 2 ตัวนะคะ ต้องมาให้เห็นเนาะ ถ้า 6 มาพาก็สิเป็น 86 96 ไปจั่งซี้บ่เนาะ ความมาปีใหม่น่ะเลขมันจะสูง เจ๊แดงว่าจั่งใดก็ติด 8 จั่งใดก็ติด 9 ติด 5 ติด 4 ถ้ามาติด 6 ก็สิเป็น ต้องมี 964 864 เนาะ ต้อง 4864 จั่งใดก็ต้องติด 9 ติด 8 นะ ถ้าติด 6 ก็สิเป็น 68 69 บ่ บ่เคยมานะคะ 69 นานแล้ว ถ้าเป็นก็ 68 64 964 968 สิเป็นไปจั่งซี้นะ สิเลขใหญ่ๆ มา ฝันเห็นช้างก็น่าสิติด 9 มาเด้ค่ะ 6 อาจสิอวยหัวเป็น 9 เด้องวดนี้ ทุกงวดน่ะ 9 อวยหัวเป็น 6 บัดนี้สิกลับกัน 6 สิอวยหัวเป็น 9 ก็เว้าบ่ได้เด้ค่ะเนาะ แม่น้องกำแพงว่าซื้อ 94 น่ะว่าซั่นเด้ เอาซื้อ 94 ก็สวยงามคือกันเด้ค่ะ แต่ยังบ่ซื้อ รอเบิ่งก่อนว่าสิมาตัวใด ไม่รอดูไม่มี 3 ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊แดงสิเอาวิ่งเงินแสนมาให้เบิ่ง วิ่งถูกทุกงวด ทุกงวด ทุกงวด ทุกงวดค่ะ วิ่งถูกทุกงวดบ่เคยหลุดจักเที่ย ท่านเอาไปสามารถวิ่งได้เลยเจ๊แดงก็ว่าสิเล่นเลขวิ่งนี่บ่มันแน่นอนเด้ แน่นอนเลยค่ะ ถ้าวิ่ง 2 ตัวกะ วิ่ง 2 ตัวก็สิบ่น่าสิเสียนะ วิ่งบนวิ่งล่าง แต่ว่าส่วนมากมันเป็นบนนะคะเป็นบน เป็นบน เป็นตะบนวิ่งบนนะท่านน่าสิบ่เสียเนาะ วิ่งบน 2 ตัวน่ะ ถ้ามันมานำกัน 2 ตัวนี่ก็ได้กำไรหลายเนาะ ก็สิลองวิ่งเบิ่งบ่สิลอง สิเลิกซื้อจับคู่หลายเนาะ จับคู่นี่เสียหลายเนาะ แต่ถ้าวิ่งนี่เฮาลงทุน 10,000 ก็สิได้ 20,000 ก็สิได้ 30,000 ประมาณนี้ค่ะเนาะ แต่ว่ามันเสียหลาย ถ้าได้มันก็ได้น้อยนะ คนเลยบ่นิยมกันค่ะ แต่ถ้าเขาเจ้ามีทุนหลายเนาะ วิ่ง 100,000 เขาเจ้าก็สิได้กำไร 200,000 พู้นเดะ ถ้าวิ่ง แม่น ถ้าวิ่งแสน เพราะว่าวิ่งเงินแสน เขาเจ้าวิ่ง 100,000 สิได้กำไรงวดละ 200,000 ส่ำถืกเลขพุ้นเด้ ซึ่งบ่จับคู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงคลิปหน้าพาไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิมาตัวใดวิ่งเงินแสน เอ้า คือเห็นที่นอนคักแท้บัดนี้ <laughs> โอ้ย ก็ขอโทษขออภัย อ้าว เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้เนาะ ของแม่กัลยา วิ่ง 4 กับ 6 นะคะ 42 41 46 62 61 64 นะคะนะ ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็ 5 กับ 4 เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ สนใจสั่งซื้อครีม เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 โทรได้เลยค่ะ หรือจะเก็บเบอร์ลงเครื่อง แอดไลน์ ทักไลน์ ถ้าไลน์บ่ขึ้นก็โทรเลยค่ะเนาะ ผู้ใดบ่มีไลน์ก็โทรได้เลยค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาบ่มีไลน์ก็โทรได้เลยค่ะ บำรุงสายตา ตาฝ้า ตาฟาง ตามัว บำรุงร่างกายพร้อมเด้ กินข้าวแซ่บนอนหลับเนาะ เป็นอาหารเสริมขาดธาตุขาดสารต่างๆ เนี่ย เสริมร่างกายให้เฮาผิวพรรณเปล่งปลั่งพร้อมเด้ค่ะ กะอาหารเสริมบำรุงสายตาเนาะค่ะเนาะ เสริมทุกส่วนในร่างกาย แก้ให้เบาหวานบ่ขึ้นตา ตาต้อ ตานั่นตานี่ เขาเจ้าบอกว่าถ้าจะได้ผ่าก็บ่ได้ผ่าเด้ค่ะ คือมันดีขึ้นนะคะ ระบบของสายตามันดีขึ้นก็บ่ผ่าเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงอิหยังกับความเจ็บปวดบ่เท่าใดนะคะ เจ็บปวดไม่เท่าไหร่ แป๊บเดียว แต่ว่าท่านจะมาใช้แว่นตานี่ 3 เดือน 6 เดือน โดยบ่ถืกแดด แล้วก็ทำงานหนักไม่ได้เนาะค่ะ การผ่าตานี่ออกแดดบ่ได้ ทำงานหนักบ่ได้เนาะค่ะ จะตรงนี้จะเป็นที่ทรมานกันหลาย ถ้าบรรเทาได้ก็อยู่ไปโดยบ่ต้องทรมานมากมายเนาะค่ะเนาะ ก็กินยาไว้ ไม่ได้ผ่าก็เป็นโชคแล้วนะคะ ก็สายตาคงที่ก็ไม่จำเป็นต้องผ่าให้ตัวเองเจ็บ เจ็บนี่แป๊บเดียวบ่เท่าใด แต่ว่าการใช้ชีวิต บ่ได้ทำงานนี่ติล่ะ จ้องอะไรไม่ได้นะ จ้องโทรศัพท์ไม่ได้อยู่หลายเดือน แล้วก็ไม่ทำงานอยู่เป็นเดือน 2 เดือนนะ ห้ามทำงานหนัก ห้ามตากแดดนี่แหละ มันเป็นตรงนี้แหละ ถึงบ่อยากผ่าเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ สุขภาพที่แข็งแรงสำคัญที่สุด ถ้าบ่แข็งแรงแล้วนี่ โอ้ย มันหมดเลยค่ะ ท้อถอยนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ